การเปลี่ยนความคิดเชิงลบเป็นบวกเป็นทักษะที่สำคัญที่สามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพจิตความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยผ่านการฝึกฝนและทำตามวิธีการที่เหมาะสมที่สามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนี้คือวิธีการเปลี่ยนแปลงความคิดเชิงลบให้เป็นบวกพร้อมตัวอย่างที่ทำได้ง่ายๆทั้งหมด 20 วิธี 1. จดบันทึกความคิด การจดบันทึกความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของความคิดที่มีอยู่ในจิตใจ เมื่อเราตระหนักถึงความคิดเชิงลบเหล่านั้นเราจะสามารถหาทางเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง ทุกวันให้จดบันทึกความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้นเช่น ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เก่งพอ แล้วให้เขียนความคิดเชิงบวกเช่น ฉันมีพรสวรรค์ในด้านอื่นและกำลังพัฒนาตนเองอยู่ 2. ตั้งคำถามกับความคิดเชิงลบ ความคิดเชิงลบบางครั้งเกิดจากการคิดในแง่ลบมากเกินไป การตั้งคำถามต่อความคิดเหล่านั้นจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงหรือมองเห็นมุมมองที่ดีกว่าได้ ตัวอย่าง ถ้านึกว่าฉันจะไม่ประสบความสำเร็จ ให้ถามตัวเองว่า ฉันมีประสบการณ์อะไรบ้างที่แสดงว่าฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ 3. เปลี่ยนคำพูดในใจ คำพูดภายในจิตใจมีอิทธิพลอย่างมากต่อความรู้สึกและพฤติกรรมของเราการเปลี่ยนคำพูดที่ใช้ในจิตใจจากเชิงลบเป็นเชิงบวก จะช่วยเปลี่ยนแปลงความรู้สึกได้ ตัวอย่างจากฉันทำผิดลองเปลี่ยนเป็น ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดและจะทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า 4. มองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ ทุกสถานการณ์มักจะมีข้อดีอยู่เสมอการมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะช่วยให้เราเห็นความเป็นบวกในสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวอย่าง หากคุณโดนเลิกจ้างลองคิดว่า นี่อาจเป็นโอกาสให้ฉันได้หางานที่เหมาะสมกับความสนใจและทักษะมากขึ้น 5. เขียนจดหมายถึงตัวเอง การเขียนจดหมายถึงตัวเองสามารถเป็นวิธีที่ดีในการสร้างความมั่นใจในตัวเอง โดยให้เขียนถึงความสำเร็จที่ผ่านมาและความหวังในอนาคต ตัวอย่าง เขียนจดหมายถึงตัวเองใน 5 ปีข้างหน้าโดยบอกตัวเองว่าคุณได้ทำอะไรบ้างและคุณรู้สึกอย่างไรที่บรรลุเป้าหมายเหล่านั้น 6. ฝึกการทำสมาธิ การทำสมาธิสามารถช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียดซึ่งสามารถช่วยในการลดความคิดเชิงลบได้ ตัวอย่าง ใช้เวลา 10-15 นาทีในแต่ละวันเพื่อทำสมาธิลองนั่งสงบสงบหายใจเข้าลึกๆและปล่อยให้ความคิดไหลผ่านไป 7. สร้างวัตถุประสงค์ในชีวิต การมีเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายและเพิ่มพลังบวกในใจ ตัวอย่าง ตั้งเป้าหมายที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่เช่นการทำอาหารหรือการเรียนภาษาใหม่รวมถึงการสร้างแผนการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว 8. ค้นหาผู้ที่มีความคิดบวก การอยู่ใกล้กับคนที่มีความคิดบวกสามารถช่วยสนับสนุนให้เราเปลี่ยนความคิดได้ ตัวอย่าง เข้าร่วมกิจกรรมหรืองานสัมมนาที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดบวก หรือเข้าร่วมกลุ่มที่สนับสนุนการพัฒนาตนเอง 9. ตั้งเวลาให้ตัวเอง การหาเวลาให้ตัวเองในการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบทำให้คุณมีความสุขและลดความคิดเชิงลบได้ ตัวอย่าง ตั้งเวลาให้ตัวเองในวันเสาร์เพื่อทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นการวาดรูปอ่านหนังสือหรือเดินเล่นในสวน 10. ฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ เสียงเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจสามารถช่วยสลายหรือบรรเทาความคิดเชิงลบได้ ตัวอย่าง สร้างรายชื่อเพลงที่ชื่นชอบและฟังระหว่างทำงานหรือทำกิจกรรมประจำวันเพื่อช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี 11. แบ่งปันความคิดกับผู้อื่น การพูดคุยเกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกกับเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจสามารถช่วยให้ตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงความคิดได้ ตัวอย่าง นัดหมายกับเพื่อนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับฟังการสนับสนุนซึ่งกันและกัน 12. เรียนรู้จากประสบการณ์ การมองการเปลี่ยนแปลงเชิงลบในชีวิตเป็นโอกาสในการเรียนรู้จะช่วยให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ ตัวอย่าง หากคุณรู้สึกผิดหวังจากความล้มเหลวในการสอบให้คิดว่าความล้มเหลวนี้สอนอะไรคุณบ้าง และจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นในการสอบครั้งต่อไป 13. ทำกิจกรรมอาสาสมัคร การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองและลดความคิดเชิงลบ ตัวอย่าง เข้าร่วมกลุ่มอาสาสมัครให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการเช่นการช่วยเด็กเรียนหรือทำอาหารเพื่อคนไร้บ้าน 14. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ การหาเวลาสร้างสรรค์ผลงานสามารถช่วยลดความเครียดและทำให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้น ตัวอย่าง เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่เช่นการวาดภาพการทำงานฝีมือหรือเขียนเรื่องสั้น 15. อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ การอ่านหนังสือที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจสามารถเชื่อมโยงความคิดบวกเข้าไปในจิตใจเรา ตัวอย่าง เลือกหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองเช่น The Power of Now ของ Eckhart Tolle หรือ You Are a Badass ของเจน ซินเซโร 16. หาเวลาเพื่อตัวเอง การใช้เวลากับตัวเองในบรรยากาศที่สงบช่วยให้คุณได้คิดและทำความเข้าใจตัวเอง ตัวอย่าง ใช้เวลา 30 นาทีในแต่ละสัปดาห์ไปนั่งในสวนอ่านหนังสือหรือนั่งเงียบๆฟังเสียงธรรมชาติ 17. ฝึกการหายใจให้ลึก การหายใจลึกจะช่วยทำให้จิตใจสงบลดความเครียดและช่วยให้เราฝึกความคิดในทางบวก ตัวอย่างถ้ารู้สึกเครียดให้ลองหายใจเข้าและออกช้าๆ 5 ครั้งเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น 18. สร้าง vision board การสร้างบอร์ดที่รวบรวมภาพหรือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจสามารถช่วยเตือนตัวเองเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายที่คุณมี ตัวอย่าง หาโปสเตอร์อุปกรณ์ศิลปะและนำมารวมกันเพื่อสร้างบอร์ดที่รวบรวมภาพและคำที่สร้างพลังบวก 19. มองหาแหล่งสนับสนุน การมีคนที่สามารถสนับสนุนและเข้าใจความรู้สึกของเราจะช่วยให้รู้สึกไม่โดดเดี่ยว ตัวอย่าง เข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนหรือกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกันเช่นกลุ่มการเรียนรู้ภาษาหรือกลุ่มกิจกรรมกลางแจ้ง 20. ตั้งเป้าหมายชีวิตระยะสั้น การตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตสามารถช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและทำให้เกิดความรู้สึกของความสำเร็จ ตัวอย่าง ตั้งเป้าหมายในการอ่านหนังสือ1เล่มใน1เดือนหรือออกกำลังกาย3ครั้งต่อสัปดาห์ สรุป การเปลี่ยนความคิดเชิงลบเป็นบวกเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและความมุ่งมั่นแต่การนำวิธีง่ายๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันจะช่วยปรับปรุงทัศนคติและเพิ่มพลังบวกในชีวิตของคุณได้ คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในวันนี้โดยเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งและเริ่มทำตาม ฟังวิดีโอนี้จบทุกคนมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ